สำหรับใครที่อยากทำคลิปวิดีโอลง IG YouTube Facebook ให้ดูเป็นมืออาชีพ แต่ก็คิดว่ายากจัง ใส่ Sound Effect ใส่สติกเกอร์ดุกดิก ใส่ตัวหนังสือเต็มไปหมด ชาบอกเลยค่ะว่าง่ายมาก สวัสดีค่ะ ชาชารามนรงค์ค่ะ ชาใช้แอปนี้ค่ะ VLLO แอปเดียวจบมีครบทุกสิ่ง ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS ค่ะ สามารถตัดต่อคลิป ใส่ Sound Effect ใส่เสียงเพลงพื้นหลัง ใส่สติกเกอร์น่ารักน่ารัก ใส่ตัวอักษร หรือแม้จะคีย์ฉากเขียวออก บอกเลยว่ามากกว่านี้เนี่ยก็ทำได้นะคะ ไม่ว่าเป็นใครก็สามารถทำได้ ไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลย จะเป็นเด็กๆ วัยรุ่น หรือผู้สูงอายุก็เรียนได้นะคะ ยิ่งถ้าใครเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ย ยิ่งต้องเรียนและลงมือทำเองเลยค่ะ ไม่ต้องไปง้อใครแล้วนะ เมื่อเราเนี่ยทำเองได้แบบมืออาชีพ ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียว มาลงเรียนคอร์สตัดต่อออนไลน์กับชานะคะ เรียนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ทบทวนเองได้ตลอดชีวิต ชาเนี่ยแบ่งเป็นบทๆให้ทบทวนง่ายมากๆด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน คอร์สชาไม่ได้มีแค่สอนตัดต่อนะคะ ชาจัดเต็มให้เลยค่ะ ทั้งการคิดคอนเทนต์ การสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ เทคนิคการพูดหน้ากล้องและหลังกล้อง เทคนิคการวางเฟรมภาพ เทคนิคการถ่ายคลิปเพื่อนำมาใช้งานได้จริง และที่สำคัญเทคนิคการสร้างรายได้จากคลิปวิดีโอด้วยค่ะ ชาการันตีได้เลยนะคะ ว่าเมื่อทุกคนได้เรียนจบครบทุกบท ทุกคนจะสามารถตัดต่อคลิปได้แบบมืออาชีพ สร้างคลิปความทรงจำ คลิป vlog คลิปโปรโมทสินค้า สร้างยอดวิว สร้างผู้ติดตาม สร้างรายได้จากคลิปในโลกออนไลน์ เหมือนที่ชาเคยทำมาได้แล้วค่ะ อย่ารอนะคะ เราต้องลงมือทำทันที จัดมาแล้วเราพบกันในคอร์สนะคะ